สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูม บี เอ็ม millennium auto ภูเก็ตค่ะ ในส่วนของ usedcar ค่ะ วันนี้ค่ะจะพาลูกค้านะคะ ไปพบกับรถ City Car ค่ะ เป็นรถคันเล็กประหยัดน้ำมันค่ะ แล้วก็ราคาพิเศษด้วยค่ะ จะเป็นคันนี้เลย คันนี้นะคะจะเป็น Honda City หนึ่งจุด ห้า วี ค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ราคาพิเศษมากค่ะ คุณลูกค้าราคาเพียงแค่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น เดี๋ยวยังไงนะคะ พอจะพาคุณลูกค้าไปดูทั้งภายนอกภายในนะคะ ว่าจะสวยหรือเปล่า ยังไงไปดูกันค่ะ
สำหรับ Honda City หนึ่งจุด ห้า วี ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ ถูกตกแต่งมาด้วยกระจังหน้าพร้อมสีโครเมียมค่ะ มาพร้อมด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมขนาดล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วกันเลยทีเดียวค่ะ ข้างหลังไฟท้ายถูกตกแต่งให้ดูเป็นแนวสปอร์ตนะคะสำหรับภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานค่ะ ภายในกว้างขวางสะดวกสบายค่ะ สามารถบรรจุสัมภาระได้เยอะค่ะ เกียร์จะเป็นเกียร์ ซี วี ที นะคะ มาพร้อมด้วยวิทยุสามารถรองรับ ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี ได้ค่ะ ห้องภายในโดยสารกว้างขวางค่ะ สะดวกสบาย คันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ หกหมื่น เท่านั้นค่ะ ไมล์แท้แน่นอนค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ยังเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยค่ะ คุณลูกค้าสามารถปรับเสียงวิทยุค่ะ ผ่านพวงมาลัยได้เลย มาพร้อมด้วยปุ่ม Start Engine ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าสำหรับ Honda City คันนี้นะคะ คันนี้ค่ะหากลูกค้ามีประวัติเครดิตนะคะ สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถแวะมาดูรถจริงได้ที่โชว์รูม บี เอ็ม millennium auto ภูเก็ตค่ะ ของพลอยจะอยู่ตรงชั้นสองนะคะ โชว์รูมของเราอะค่ะ สังเกตง่ายๆค่ะ ถนนเส้นบายพาสขาออกค่ะ ก่อนถึงปั๊มน้ำมันปตทนะคะ เดี๋ยวพลอยจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของพลอยไว้ให้ด้านล่างค่ะ ลูกค้าแวะมาดูรถจริงก่อนว่าจะสวยเหมือนในคลิปเหมือนที่พลอยแจ้งไว้หรือเปล่า เดี๋ยวไงพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากลูกค้านะคะ กดไลค์แล้วก็ติดตามด้วยค่ะ คลิปหน้าพลอยจะลงเป็นรถยี่ห้ออะไรอีกฝากติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ